เรื่อาวรเง่อค่ะโอ้ห่หคะปูอยู่่ตรงไหนคะที่ตรงไหนอ่ะโนนโน้นน้เหรอได้ไว้เดี๋ยวแวบไปขอเปิดตีพนิดนึงนะคะยาว่าโอเคค่ะก็เราข้อเลื่อนกันดีกว่าก็คืองาน Generation c h a l l e n ้นะคะแล้วก็คาดหวังในอันดับที่26ตอนที่หนูเขียนอันดับกันลงไปแล้วก็แล้วก็ลงไปนเพจ ก็มีเจอหลายๆคำพูดก็แบบว่าคาดหวังสูงกันไปหรือเปล่าอะไร่างนี้แบบจะได้หรือเปล่าเพราะว่าอันดับมันก็ค่อนข้างสูงแล้วก็เกี่ยวกับพื้นที่แล้วด้วยแต่หนูก็รู้สึกว่าเพราะว่ามันมีความหวังนะคะเราเลยแบบแกล้าที่จะคาดหวังใช่แล้วหนูก็มั่นใจว่าเชอรสส์ของหนูก็มีพลังไม่น้อยต่อคนอื่นเหมือนกันค่ะแล้วก็กำลังประกาศผลดวจรอบแรกหนูก็ดีใจมาก ก็คือได้อันดับที่เจ็ดนะคะในผลดเนรอบแรกก็ขอบคุณทุกคนมากมาก,มากแล้วก็ครั้งที่สองก็ยังได้อยู่ในอันดับเยาวชนอยู่ก็ดีใจมากๆาเลยทุกทุกอย่างที่แฟนขับทําให้เลยค่ะก็ถ้าให้ขอบคุณก็คือขอบคุณทั้งวันก็คงจะไม่พอกับสิ่งที่ทุกคนมอบให้แล้วก็วันนี้หนูแอบ,บแวะไปซื้อเสื้อกจะหนานะค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าเสื้อตัวน,นั้นถ้าไปขายที่เกาหลีมันน่าจะสวยมาก ใบ้างดีกว so? ah, so so really no like like ่าอะไหนมีใครมีโปเตอร์หนูบ้างคะอ่าก็คือถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยก็คือในโปเตอร์หนูเนี่ยก็จะมีเข็มทิศมีแผนที่แล้วก็อย่างที่ทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตก็คือในน้นำทางสปอร์ตด้วยก็คือมันบอกเถึงการเดินทางแล้วก็เป้าหมายของเราอย่างชัดเจนว่าเราอยากจะไปถึงเป้าหมายตรงไหนนะคะแล้วก็ในทปวีโอทีเนี่ยหนูอะมีดาวห้าดวง แต่ว่าจริงๆอ่ะมันยังไม่ครบนะเพราะว่าดาวดูที่ซิ้อกระอยูาตีตันนี้ <Yeah. S 1> แล้วเราก็อยากให้ทุกคนส่งหนูไปถึง <c oughs> ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะคะก็ <Yeah. S 1> ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วก็หนูอ,อยากจะเล่าว่าปีนี้หนูได้รับโอกาสเยอะมากตั้ง <c oughs> แต่ได้เป็นเดบกบาเซน,น,นเตอร์นี่เลยใช่แล้วก็ได้ไปทางานที่ญี่ปุ่นครั้งแรก ได้ไปโปรโมทเดินสายที o o ่ร ah, ุ่งเทพยวครั้งแรกด้วยแล้วก <hao> ็ครั้งนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ส่งไปทำงานที่เกาหลีรังแรงเลยเหมือนกันนะคะโอเคโอเคไหมโอเคแล้วก็วันนี้หนูมีเพลงวารล้ัให้ทุกคนฟังด้วยค่ะอ่าอยากฟังไหมคะอยากฟังเพลงอะไรดีคะฮะ ือหนูอยากเล่นด้วยแม้วชหถึงนี้กอร่อยแต่ก็ไปอยู่ทุกคนพ้อมไหมคะโอเคนึ่ตองต้นขอให้เธอรอให้ทันฝันของเธอไม่มองไม่เห็นเป็นอีกมนเดียของฉันไม่ไกลไม่ไกลของมารดาของฝันของเธอ ลอบรองง<ได>ะจังบาลเสอ้โค่ะตื้สึกว่าท่านี้มันแบบเหมาะกับถังการตอนนี้มากคือเราเห็นแล้วแหละว่าก็หม่เราอะไรแต่ว่าเราแค่มาอาจจะห่างแื่มีในเรื่องเดียวเพราะฉะนั้นเราก็สู้ให้ดงที่สุดนะคะแล้วก็ขอกฝากทุกคนด้วยนะคะสามารถสน,น,นับาสนุนทั้นที่เรียยวบริเร์ได้นะคะ